ในคลาสเรียนนี้นะคะ เราก็จะได้รู้เรื่องการทำหลาย ๆ เมนูเลยมีอะไรบ้างชานมไข่มุกนะคะ
ค่ะ ใช่
ชาเขียวมัทฉะนะคะ
ค่ะค่ะ
มีชาเขียวลิ้นจี่
ใช่ค่ะ
ชานมวงเล็บก็คือชาไทย
เยอะมากๆถูกต้องค่ะ
นะคะมีโกโก้ มีชานมเผือก
ค่ะ ไข่มุกนะคะเราใช้ไข่มุก2แบบเลยนะคะ2สีนะคะ อาจารย์จะต้มทั้ง2ชนิดเลยนะคะ อันนี้ลอยแล้วนะคะอาจารย์ก็จะหรี่ไฟลงค่ะนะคะเป็นไฟกลางนะคะหรืออ่อนๆแบบไม่อ่อนมากนะคะให้มันเดือดปุบบับปุบบับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้มประมาณ30นาทีนะคะต้มไปเรื่อยๆค่ะ 25-30 นาทีค่ะจากนั้นเราก็จะพักทิ้งไว้อีก30นาที ถ้ารู้สึกว่าน้ำแห้งนะคะก็สามารถเติมน้ำได้นะทุกคน แต่อย่าเพิ่งอย่าไม่ใช่แบบเติมพรวดเลยนะคะค่อยๆเติม นะคะค่อยๆเติมค่ะพรึบทีเดียวไม่ได้ค่ะจากนั้นนะคะพอได้แล้วนะคะอาจารย์ก็จะปิดเตาค่ะนะคะปิดไฟค่ะปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะนะคะประมาณ 25-30 เหมือนกันค่ะนะคะปิดไว้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะก็คนก่อนนะคะคนให้แบบเขาแตกตัวกระจายกันนิดนึงค่ะแล้วก็เทเข้าไปนะคะ อันนี้นะคะพอได้แบบนี้ปุ๊บนะคะเราก็จะตักน้ำตาลทรายแดงค่ะเข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะมันจะทำให้มันหอมค่ะนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทำชาดำชาเย็นก่อนนะคะชาเย็นเดี๋ยวอาจารย์ทำเป็นชาดำก่อนพอชาดำปุ๊บได้เป็นชานม1แก้วนะคะอาจารย์แนะนำว่าให้ตักชา2ช้อน นะคะ 2-3 ช้อน อาจารย์พูนๆนิดนึงนะชอบข้นๆนะคะแล้วแต่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราเติมน้ำค่ะเข้าไปนะคะน้ำเป็นน้ำร้อนนะคะ หรือทุกคนอย่างนี้ก็ได้นะคะเท แบบนี้ก่อนนะคะ2รอบค่ะนะคะแล้วก็เทอีกรอบนะคะ อันนี้นะคะอาจารย์จะทำเป็นชาดำเย็นก่อนนะคะประมาณนี้นะคะ พอได้ปุ๊บน้ำประมาณ200 ml ค่ะนะคะแล้วก็จะใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาลไม่ขัดสีแบบนี้ค่ะน้ำตาลไม่ขัดสีจะดีกว่าค่ะนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะใช้น้ำค่ะมาหล่อแบบนี้ค่ะเพื่อให้อุณหภูมิของน้ำที่เราชงอะค่ะมันลดลงนะคะแต่ถ้าเป็นชามะนาวตอนนี้เติมมะนาวได้แล้ว1แก้วต่อน้ำมะนาว1ลูกค่ะพอดีค่ะหรือประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะหรือ1ช้อนโต๊ะเลยก็ได้ เราเติมชาได้เรื่อยๆเลยค่ะตัวนี้แต่ถ้าชาเขียวไม่ควรเติมแบบเยอะบ่อยๆควรต้องใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งนะคะจากนั้นนะคะอาจารย์ก็จะใส่น้ำเข้าไป เดี๋ยวชานมก่อนนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ นะคะเราก็จะเอานมข้นหวานค่ะ ใส่30ค่ะนะคะหรือตามชอบนะคะ จากนั้นค่ะเป็นนมข้นจืดค่ะ น้ำตาลช้อนหนึ่งค่ะ เพราะน้ำข้นหวานมันหวานแล้วนะคะช้อนเดียวค่ะแต่ถ้าไม่มีนมข้นหวานเลยก็2ช้อน 2-3 ช้อนแล้วแต่คนชอบค่ะ ชาไทยสามารถชงได้บ่อยๆชงจนกว่าชาจะใสตัวชานะคะถ้ารอบนึงอะค่ะเวลาเราเติมชาส่วนมากเราต้องเติมทุกครั้งแหละเนาะนะคะแต่ชาเขียวห้ามแช่ชาค่ะถ้าชาเขียวแช่ชาเมื่อไหร่ชาจะเฟื่อน สำคัญมากเลยค่ะ อาจารย์ใช้เป็นชาตัวนี้เพื่อเอากลิ่นนะคะก่อนนะคะจากนั้นนะคะอาจารย์จะเป็นชาเขียวตัวนี้ค่ะใส่เข้าไปผงนะคะเข้าไปเพิ่มเพื่อเอากลิ่นนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเราจะเป็นการตีค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ปิดฝา คนเข้าไปค่ะ ประมาณนี้ละกันเนาะนะคะจากนั้นนี่อาจารย์ก็จะเติมน้ำตาลทรายค่ะแล้วก็นมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดค่ะนะคะเติมน้ำตาลทรายค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะนะคะแล้วก็นมข้นหวานค่ะ นะคะ30ค่ะนะคะ30ก็คือ1ช็อตนี่แหละนะทุกคน แล้วก็นมข้นจืดค่ะ30 30จำได้เนาะเห็นไหมง่ายอ่ะนะคะ30 30นะคะ ชาดำ ไต้หวัน นะคะเราจะใช้เป็นวิธีการต้ม นะคะตัวนี้นะคะก็คือต้มเสร็จปุ๊บเอามากรองนะคะก็คือต้มน้ำเอาหม้อนะคะมาต้มเสร็จปุ๊บพอให้ร้อนนะคะก็คือพักไว้เหมือนกันค่ะตัวชาตัวนี้นะคะสามารถพักไว้ได้ก็คืออย่างที่อาจารย์บอกเทคนิคในการชาค่ะอยากให้ชาเข้มข้นมากแค่ไหนนะคะก็คือต้องพักประมาณ 5-10 นาทีหรือแช่ชาไว้ก่อน อันนี้1 ลิตรค่ะ1 ลิตรนะคะเท่ากับชา6ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเปิดไฟอ่อนนะคะแค่พอเดือดค่ะเสร็จแล้วปิดไฟค่ะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะนะคะอันนี้ปิดไฟพักไว้ก่อนระหว่างรอเราพักแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวอาจารย์ตัวนี้ก่อนนะคะสามารถใช้ได้แบบใดแบบหนึ่งนะคะหรือแบบนี้ก็ได้ค่ะถ้าสะดวกแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ถ้าสะดวกแบบนี้ก็ใช้แบบนี้โอเคเนาะนะคะพอเสร็จแล้วปุ๊บนะคะอาจารย์จะทำตัวนี้ก่อนนะคะตัดมานะคะ ตักไปเลยนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะนะคะ จากนั้นนะคะเราก็หรือประมาณสัก30 ml 30 กรัมนะคะก็คือ30 กรัม ตักน้ำประมาณสัก50 กรัมค่ะนะคะหรือแค่พอน้ำ ตัวนี้ละลายนะคะ โอเคจากนั้นนะคะเทชาค่ะนะคะ อันนี้จะง่ายหน่อยนะคะเคได้แค่ชานะคะเทชาลงไปก่อน นะคะ พอเทชาเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ จากนั้นตามด้วยนมสดค่ะนะคะเทเข้าไป นะคะพอเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ตักไข่มุกเลยค่ะหรือเราจะร่อน ผงโกโก้ใส่ข้างบนด้วยอีกรอบนึงก็ได้นะคะ อ่ะอันนี้ได้พอดี ปริมาณนะคะก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะกรองเสร็จปุ๊บนะคะ ตัวนี้ละกันนะคะ ใส่ปึ๊บแบบนี้นะคะ เอาให้ทีเดียวเลยละกันพวกเราจะได้แบบทำขายทีเดียวนะคะใหญ่ๆหม้อใหญ่ๆไปเลย น้ำประมาณ150ค่ะเหมือนเดิมค่ะเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ150ค่ะนะคะ2 2 2นะคะอยากให้มันมากมันน้อยก็แล้วแต่ค่ะใส่ครีมเทียมเข้าไปค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะนะคะ จากนั้นนะคะก็เป็นนมข้นหวานค่ะนะคะ30 ml หรือ20 ml หวานมากหวานน้อยแล้วแต่ค่ะนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ จากนั้นเป็นน้ำเชื่อมค่ะนะคะ หวานนิดนึง เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นนมข้นจืดค่ะนะคะ นมข้นจืดอาจารย์ขอเติมท้ายนะจะได้สวยนะคะ อยากให้สวยนะคะเอาคาราเมลค่ะใส่เข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราทำโกโก้ค่ะนะคะทีนี้โกโก้อาจารย์จะบอกว่าใช้อันนี้ตีก็อร่อยค่ะประมาณ3ช้อนชาน้ำร้อนก็ประมาณ100ถึง120นะคะประมาณนั้นนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ตักน้ำตาลทรายใส่ได้เลยค่ะตีไปด้วยกันเลยนะคะ ช้อนโต๊ะหนึ่ง นะคะจากนั้นเดี๋ยวค่อยใส่นมข้นหวานค่ะอีก30 ml ค่ะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เผือก2ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำร้อนนะคะ นมข้นหวานนะคะ จากนั้นนะคะก็เป็นนมข้นจืดค่ะ เดี๋ยวจะจำเป็นน้ำชาเขียวลิ้นจี่ค่ะก็ใช้ตัวชาเขียวเมื่อกี้เลยนะคะที่อาจารย์ใช้นะคะตักเข้าไปเลย4ช้อน พอเสร็จแล้วนะคะเติมน้ำเข้าไปค่ะเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่เป็นน้ำไซรัปลิ้นจี่ อันนี้เราเป็นวุ้นป๊อปลิ้นจี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มีกิมมิกนิดนึงค่ะเอา ลิ้นจี่กระป๋องอะค่ะใส่ไปเพิ่มด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นโรสแมรี่ค่ะเข้าไปเพิ่มด้วยค่ะก็ขายได้แพงมากเลยค่ะอาจจะได้ประมาณแก้วละ80 บาทก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณเพิ่มแค่ลิ้นจี่กระป๋อง1เม็ดค่ะนะคะโรสแมรี่1ก้านนะคะก็แบบ หรูหราอลังการละนะคะทุกคนนะ แบบนี้นะคะก็ได้แล้วนะคะ